โหลมึงลงไหนวะ โหล
เออดีตอนเลย
ถามว่า stream ยัง
ฮะ stream แล้ว stream ได้ปะวะ
ไหนเอามาดู
บอสทีวี channel
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยว
ขึ้นบอกวะไม่รู้ปะไม่ดูนานเลย
เอาลิงก์มาดิ
มาส่งอะไรมาวะ ส่งไวรัสมาไอ้เหี้ยตลับกูค้างเลย
<laughs> ออกมายังไอ้บอส
ยิงถังกัน
มัดหมี่ พวกเผื่อมึงจะดังแบบมัดหมี่ไอ้บอส
เออ
หืม
เผื่อมึงดังแบบมัดหมี่มึงแต่งเฟี้ยวๆก่อนเปิดกล้อง เมา <laughs> ไอ้โม
มัดบอสเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่โม
เออ
เปิดกำลังถือกระติกเลย ทำท่อ
<laughs>
เต้าจบถือกระติกสดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเอาว่าเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะมา เห็นเพื่อนเป็นคนยังไง
บอสเอามาดิบอส
เปลี่ยนกางเกงหน่อยอ่ะ
เข้าไปดูให้
เป็นแนวบ้างกูใส่แฮปปี้บ้าง
ดูให้ว่ากระตุกเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวดูให้ กระตุกเปล่า
มึงพิมพ์ไป H1 อ่ะ H1Z1 แล้วพิมพ์คำว่าสดอ่ะ
มึงเข้าลิงก์มึงมาก็จบไปไหม
กูดูในโทรศัพท์แม่งยังรู้สึกแต่กระตุกกระตุกเลยอ่ะ แต่ว่ากูเล่นมันไม่กระตุกหรอวะ
ไหนสัตว์ไม่เห็นมีเลย
ที่เป็นรูปหมูอ่ะเบ่งกล้ามอ่ะ ยิง
ดูเห็นมีตัวเหี้ยเลย บอกให้เอาลิงก์มาลิงก์มา
ไม่เจอเหี้ยเลย
มึงพิมพ์ไป H1 อ่ะ H1Z1 แล้วพิมพ์คำว่าสดอ่ะ
ไหนวะ
กูดูในโทรศัพท์แม่งยัง กระตุกกระตุกเลยอ่ะ แต่ว่ากูเล่นมันไม่กระตุกเลย ส่งไปให้มาดูอ่ะ
มันไม่มีไอ้บอส
เออ
นี่
เอาลิงก์มาดิลิงก์มึงอ่ะ มึงก็เบาเสียง TS ซะนั่นก็จบ
เออมันก็ลื่นนะเว้ย
พี่โชว์แล้วด้วย
กระตุกเปล่า
มันก็ยังกระตุกอยู่วะหรือว่า H1 H1Z1 แล้วพิมพ์คำว่าสดอ่ะ
จัดดีรออะไร คนดูอยู่ เข้าลิงก์
กูดูในโทรศัพท์แม่งยังรู้สึกแต่กระตุกกระตุกเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
แต่ว่ากูเล่นมันไม่กระตุกหรอวะ
เดี๋ยวไฟตก
ไหนสัตว์ไม่เห็นมีเลย
แล้วมาทำตัวหนังสืออะไรบอสบ้าปะเนี่ยมึง
เออ
ทำที่เป็นรูปหมูอ่ะ
อย่าว่ากันนะยิงไม่เก่ง
เฮ้ยทำไมเป็นคนดู4 คนแล้วอ๋อพี่บาสดูเนี่ย
ดูเห็นมีตัวเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยมันก็ว่ากูต้องปรับบิดโหลดแน่นอนวะมันรู้ ทำไมต้องปรับวะมันรู้สึก
แล้วมันค้างกันหน่อยบอส
ค้างแล้ววะ
เออค้างอะเนี่ยเอ้ย
แล้วกูพับหน้าจอไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวกูปรับความชันก่อนปรับมันเหลือนิดเดียว
ไม่ต้องชาร์จมากหรอกบอสถ้าชาร์จมากอะเครื่องเราอะจะแหลก